พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Sipher Odyssey เกมนี้เป็นเกมแนว Action Shooting ที่สามารถเปลี่ยนมุมมองขณะเล่นได้เลยแบบไร้รอยต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองจากด้านบนหรือว่ามุมมองบุคคลที่ สาม นอกจากนี้ตัวเกมยังพ่วงระบบ roguelite เข้าไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเลเวลภายในด่านใช่ไหมอ่าเมื่อเลเวลถึงปั๊บก็จะมี skill ให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นทำให้เรายิงแรงขึ้น ยิงเร็วขึ้น มีลูกน้องมาช่วยสู้ มีเวทวนรอบตัวอะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ส่วนคนที่สนใจแล้วก็ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เรียบร้อยแล้วที่เดิมนะครับผมดาวน์โหลดได้ทั้งมือถือแล้วก็ใน พี ซี เลยครับ Cross Platform สามารถเล่นด้วยกันได้ ส่วนโหมดการเล่นนะครับก็จะมีแนว roguelite แบบปกติเลย แล้วก็จะมี Endless Anarchy อันนี้คือสู้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่ไหวนะครับ แล้วก็จะมี Arena ต่อสู้กับผู้เล่นอื่นด้วยนะครับ ส่วนต่อมา เอ ไอ Hunt อันนี้เอาไว้สู้กับเหล่าบอสนั่นเองนะครับผม และอันสุดท้าย Extermination Contract อันนี้ก็ไว้สู้กับบอสเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นคอนเทนต์ของกิลนะครับ ต้องสะสมกุญแจให้ครบ สามสิบ ถึงจะเรียกบอสมาต่อสู้ได้ ส่วนวิธีเล่นกับเพื่อนก็ดูด้านขวาบนได้เลยครับ ที่เป็นรูปคน สอง คนนั่นแหละนะครับ ให้ใครคนใดคนหนึ่งสร้างปาร์ตี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้รับรหัสห้องมาก็ Copy เลขห้องนี่แหละไปให้เพื่อนครับ ส่วนคนที่เป็นเพื่อนก็เข้าที่เดิมเลยครับ ด้านขวาบนที่เป็นรูปคน สอง คนนั่นแหละ แล้วก็เอารหัสที่ได้มาเมื่อกี้กรอกแล้วก็กดจอยปาร์ตี้ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถเอาตัวละครที่เรามีตัวอื่นๆน่ะมาช่วยต่อสู้ได้ด้วยสูงสุด สอง ตัวครับโอเค งั้นเดี๋ยวผมเอา gameplay ของ World Exploration ให้ท่านผู้ชมดูก่อนกันละกันว่าเป็นยังไง โหมดนี้ก็เป็นโหมดพื้นฐานครับผม ก็จัดการศัตรูและเอาชีวิตรอดไปให้ได้นานที่สุดจนกว่าจะจบด่านนั่นเองครับ ดูด้านบนได้ มันมีทั้งหมด เจ็ด เลเวลนะครับ อันนี้เป็นเลเวลแรกเนาะ ส่วนการโจมตีนอกจากจะโจมตีด้วยปืนแล้วมีการโจมตีด้วยอาวุธที่เป็นระยะประชิดด้วย เช่นดาบหรือว่าแส้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผม น้องแมวนี่คือจะเป็นแส้แบบนี้ครับแล้วก็สิ่งกีดขวางพวกนี้จริงๆเรายิงทำลายไปเลยก็ได้ครับ เราจะได้มีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งเลยคือการเล็งอะครับ ถ้าเป็นใน พี ซี เราต้องเล็งเองนะ เนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเห็นที่ผมเล็งใช่ไหมเออนั่นแหละ เราต้องเล็งเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเล่นในมือถือเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเล็งก็ได้ครับ แค่กดปุ่มโจมตีค้างเอาไว้ครับ และถ้าเกิดภาพ slow แบบนี้แสดงว่าเรา level up ก็จะมี skill มาให้เราเลือกเล่นนั่นเองว่าจะเล่นสายไหน ส่วนตัวผมชอบเล่นสาย summon ก็คือจะเรียกพวกหุ่นยนต์ตัวเล็กๆมาช่วย หรือไม่ก็เรียกพลังงานมาช่วยอะไรแบบนี้ งั้นจัดไปครับ เรียกมาช่วยแล้วนี่เห็นไหมตัวสีแดงครับ ส่วนตัวสีเขียวผมเรียกมาก่อนหน้านี้แหละครับ คือในความเป็นจริงแล้วตอนเราลงมาในด่านอ่ะเขาจะมีให้เราเลือกอยู่แล้วหนึ่ง skill นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกอะไรเนาะ อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโดนลุมหลบก่อน การหลบก็สามารถที่จะ dash ได้นะครับ มี cooldown ประมาณ สี่ วินาทีนะฮะแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมสุ่มเจอ skill ลด cooldown ของ skill dash อ่ะก็เลือกอันนั้นก็ได้นะ จะได้ dash ได้บ่อยขึ้นเออผมลืมพูดการเปลี่ยนมุมมองเลยครับ ถ้าเกิดเล่นใน พี ซี ให้กดตัว F นะ แต่ว่าก่อนจะเปลี่ยนผมแนะนำว่าให้เล็งหันหน้าไปหาศัตรูก่อนครับ เพราะว่าตอนที่เราเปลี่ยนมุมมองอ่ะมันจะเล็งยากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาศัตรูก่อนแล้วกัน เนี่ยท่านผู้ชมเห็น cursor ของผมไหมที่เป็นสีขาวๆเนี่ย เราจะต้องเล็งด้วยตัวนี้เป็นหลักนะครับ แล้วเราก็ค่อยกดเดิน ดับเบิลยู เอ เอส ดี เอาครับผม งั้นเดี๋ยวผมปรับมุมมองไปแบบเดิมแล้วกันนะครับผมเล่นมุมมองนี้ไม่ไหวจริงๆครับส่วนการจะกลับมุมมองเดิมก็กดปุ่ม F เหมือนเดิมนั่นแหละครับ level up ครั้งต่อมาไม่มีสาย summon เลยครับมีแต่แบบว่า reload เสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ทุกๆสามวินาทีจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็หลังจาก dash เสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเอาอันนี้แล้วกันทุกๆสามวินาทีจะมีการปล่อยพิษออกไปครับท่านผู้ชมสังเกตที่ตัวผมดีๆจะมีคลื่นสีเขียวๆออกกระจายเป็นระยะระยะนั่นเลยครับแม่รอบนี้ก็เหมือนกันเลยครับเจอแต่แบบว่าถ้าเกิดจัดการศัตรูได้แล้วจะมีการปล่อยพิษจัดการศัตรูได้แล้วนะฮะก็จะมีการปล่อยไฟฟ้านะครับส่วนอันนี้เวลาเราโดนโจมตีจะกางโล่สองวิ เออเอาอันนี้แล้วกันเน้นโจมตีแล้วกันครับไม่อยากเน้นป้องกันและตอนนี้ผมก็เล่นมาถึงชั้นที่สามแล้วนะครับชั้นที่สามของด่านนี้มันมีภารกิจย่อยด้วยก็คือให้ปกป้องแคปซูลครับโอ้โหแค่หลบกระสุนของคู่ต่อสู้ก็จะเวียนหัวตายอยู่แล้วครับยังเข้ามาปกป้องแคปซูลอีกคราวนี้ผมเจอ skill ที่ต้องการอีกอันนึงแล้วครับก็คือทำให้มีไฟฟ้าวิ่งวนรอบตัวนะครับอันนี้อย่างชอบนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออแล้วเราสามารถเรียกมาได้หลายธาตุด้วยนะครับก็จะมีทั้งธาตุพิษธาตุไฟอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเรียกมาครบสามอันนะโอ้โหบอกเลยยืนเฉยๆมอนก็แทบจะตายแล้วอะเพราะว่ามันวนเร็วด้วยนะแล้วมันยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งเลยคือเพิ่มจำนวนของ orb ที่มันวนรอบตัวเราอะปกติมันจะมีอยู่สองอันใช่ไหมถ้าเกิดเราเจอ skill นั้นมันจะกลายเป็นสามอันและคิดสภาพถ้าเรามีสามธาตุด้วยมันก็จะวิ่งวนกันเก้าอันเลยอะคือเรียกได้ว่าโหดมากจริงๆสาย summon เอ้ยนี่ไงผมเจอแล้วอีกธาตุหนึ่งเป็นธาตุไฟครับเป็นไงคราวนี้มีสี่ลูกแล้วนะครับผมก็น่าจะเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะพร้อมกับศัตรูที่เก่งขึ้นด้วยนะครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่เลเวลหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นไงศัตรูตายไวมากเลยเห็นป่ะเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ไหมเออศัตรูตายอย่างไวเลยครับแล้วเพื่อนเราก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ด้วยตัวที่ผมเอามาด้วยอ่ะมันเป็น เอ ไอ อีกตัวนึงไงไม่รู้หายไปไหนเมื่อไหร่แสดงว่าค่าพลังเขาไม่ถึงไง โอเคอันนี้ level up อีกรอบนึงแล้วครับเอ้ยเอาไงดีอ่ะ นี่นี่ละกันนะครับเอาตัวเรียกไฟฟ้าช็อตมาอีกตัวหนึ่งดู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 เป็นไงเออบอกแล้วสาย summon ในฝันเลยครับศัตรูนี่ตายอย่างไวเลยครับในความเป็นจริงแล้วเรายิ่งเล่นมาไกลๆอ่ะศัตรูมันจะยิ่งเก่งไงแต่อันเนี้ยเราเลือกของโหดๆมาเยอะๆมันก็เลยทำให้เล่นง่ายขึ้นเข้าไปใหญ่เลยครับ และแล้วผมก็เดินทางมาถึงห้องบอสจนได้ครับมีแอนิเมชันเปิดตัวด้วยโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย ลองสู้ดูเลยครับโอ้โหตัวอย่างใหญ่อาณาเขต skill ก็เป็นวงกว้างด้วยไปไหนละ มันจะทำลายประตูเหรอ โอ้โหเลือดผมหายยังไวเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมันมาสู้ตรงกลางห้องดีกว่าไม่รู้มันจะมาป่ะด้วย เหมือนมันจะไม่มาแฮะ แล้วผมจะสู้ยังไงอ่ะคือก็เจอมันหวดรัวๆตรงนี้เลยเหรอจะดีเหรอเนี่ย ต้องรอให้มันออกมาไม่รู้มันจะออกมาเปล่านี่ไงมาแล้ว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 เออ ผมก็จะตายแล้วเนี่ยเลือดเหลือแค่นี้ เฮ้ยอันนี้ต้องถอยผมจำได้ดูอาณาเขตโคตรกว้างอ้าวเวรกรรมเดินมาโดนกับดักโดนขังเอ้ยหนีแล้ว มีกับดักด้วยต้องระวังเออชุบถอยก่อน เออเริ่มมันเหลือสองหลอดผมว่าใกล้ตายแล้วเต็มที่แล้วถอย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 เออผมจำได้ผมจำได้ เริ่มมันเหลือหลอดเดียวครับ ผมก็เหลือแค่ข้อเดียวเท่านั้น โอ้ยชุบโอ้โหทันทันทัน นิดเดียวนิดเดียว โอเค ผ่านไปได้ครับผมแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมผ่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับของที่เราฟาร์มมาในด่านเรายังคงได้รับทั้งหมดก็ตามสไตล์เกมแนว roguelite นั่นแหละเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปลอง Endless Anarchy กันบ้างดีกว่าดูซิว่ามันจะเถื่อนขนาดไหน และถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้ามาเล่นคนเดียวเนี่ยเราสามารถปรับเป็นโหมด Public เพื่อที่จะไปหาผู้เล่นอื่นๆเอาดาบหน้าได้ด้วยนะครับ สำหรับบรรยากาศการต่อสู้เรียกได้ว่าแตกต่างจากเดิมมากเลยครับเพราะว่ามันเหมือนกับมาคนละดวงดาวกันนะครับแต่ก็ยังมีภารกิจเหมือนเดิมอ่ะก็คือจัดการศัตรูให้หมดนะครับส่วนเลเวลของเราไม่มีแล้วนะมีแค่การผ่านด่านนะครับพอเราผ่านด่านเราถึงจะได้เลือก skill นะครับว่าเราจะเล่น skill ไหนและ skill ที่เขาให้เลือกส่วนใหญ่อ่ะมันไม่มีเกี่ยวกับสาย summon เลยครับโหอันนี้น่าเสียดายมากครับสาย summon ก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงครับถ้าเกิดว่ามาเล่นโหมดนี้ ส่วนตัวผมมาได้แค่ด่านสิบเท่านั้นเองครับใช้เวลาเล่นไปประมาณแปดนาทีครับของที่ได้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นของอัปเกรดเนาะและได้เศษชิ้นส่วนของตัวละครมาด้วยนะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ทำได้แล้วตอนนี้ดูด้านซ้ายล่างครับคำสั่ง expedition หรือว่าส่งคนไปหาของนั่นเองนะครับแต่ว่าเราจะต้องมีตัวละครเยอะนิดนึงนะไม่งั้นอาจจะไม่พอก็ได้ยกตัวอย่างผมส่งไปตรงนี้ก็แล้วกันถ้าจะส่งตรงนี้ไปหาของแบบนี้กด assign ได้เลยแล้วก็กด auto select ถ้าเรามีตัวละครมากพอเขาก็จะจับยัดมาแล้วก็สามารถส่งไปทำงานได้นั่นเองนะครับก็ยิ่งมีตัวเยอะยิ่งดีเนาะส่วนคนที่ทำงานเสร็จแล้วนะครับเราก็อย่าลืมไปกดรับรางวัลด้วยนะ โอเคทีนี้เรามาเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่าครับเดี๋ยวผมหาตัวละครก่อนละกันเขามีการันตีด้วยนะแปดสิบตัวได้แน่นอนครับก็คือได้น้องเนโกะคนนี้ครับลองเปิดดูเลยครับมีตัวแค่สิบใบ ลองดูซิว่าจะได้อะไรกับเขาบ้างไหมอันนี้สไลด์ด้วยเนาะ หืม เฮ้ยเห็นแสงทองแวบๆถ้าได้แสงทองคิดว่าน่าจะได้ตัวละครดีละมั้งหุ้ยมีสีม่วงแล้วมีสีทองด้วยเอาแล้วมีสีทองด้วยยังไงครับโอ้โห ได้มาเป็นเศษของตัวละครครับตอนแรกนึกว่าจะได้มาเป็นตัวซะแล้วตัวหมดแล้วไม่เป็นไรยังมีเพชรอยู่อีกหน่อยหนึ่งจัดไปครับเปิดได้อีกสิบใบครับผมรอบนี้ว่ายังไงครับผมสีทองต้องมาแล้วเปล่าสีทอง มองไม่ทัน <laughs> ดูสีสีอะไรอุ้ยอุ้ยสีม่วงแม่น่าเสียดายจังเลยครับพูดถึงเศษที่เราได้มันมันก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะอีกไม่นานคงจะหลอมกลายเป็นตัวละครได้ละมั้งคำถามคือต้องสะสมเศษเท่าไหร่ถึงจะเรียกตัวละครได้ใช่ไหมถ้าเป็นสีทองคือหนึ่งร้อยนะครับทีเนี้ยมันมี quest อันนึงเขาให้มาเปิด weapon capsule หรือว่าแคปซูลที่มีอาวุธอยู่นะครับเอาอันนี้ก็แล้วกันเนาะเนื่องจากอันนี้เนี่ยมันเป็นของน้องคนเมื่อกี้ไงเนาะส่วนอันนี้มันเป็นตู้ปกติทั่วไปงั้นก็เดี๋ยวมาเปิดอันนี้กันแล้วกันนะครับจัดไปเปิดแค่อันเดียวพอครับเดี๋ยวเพชรเก็บไว้ทำอย่างอื่น ดูสิว่าจะได้อะไรบ้างครับรอบนี้สไลด์มา สีทองไว้ดิ มองไม่ทันเลยสีอะไรอะโอ้โหสีเขียวจ้า Quest ที่ว่าคืออยู่บริเวณด้านขวานะครับอันนี้คือจะเป็น quest เติบโตนั่นแหละ เขาจะ guideline อยู่แล้วว่าให้เราไปทำอะไรบ้าง เช่นลงดันอัปเกรดนู่นนั่นนี่ครับ โอเค ทีนี้เราไปอัปเกรดตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับผมก็ง่ายๆครับ เราเลือกตัวละครที่ต้องการก่อน แล้วดูด้านขวาล่างจะมีคำสั่งอัปเกรดอยู่นะครับผมซึ่งอัปเกรดได้หลายส่วนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเลเวลนะฮะโอเค จัดไปนี่อย่างผมเล่นน้องแมวเป็นหลักก็อัปเกรดไปให้ตันเลย ทีนี้ดูด้านซ้ายต่อครับจะมีการเพิ่มดาวอ่าอันนี้ก็จะต้องหาตัวละครซ้ำมาให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถปลดดาวได้ ส่วนต่อมาจะเป็น reroll หรือว่าเปลี่ยนความสามารถที่มีนั่นเองครับ คือตัวละครที่เราได้มาเนี่ยเขาจะมี skill หรือว่า buff ที่แตกต่างกันไป ถ้าเกิดว่าอยากจะรีใหม่ก็ต้องไปหาของมาให้ได้ก่อน และเกมเนี้ยเขามีบอกด้วยนะครับว่าโอกาสที่เราจะรีอ่ะเราจะได้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนอุปกรณ์ของตัวละครก็แตะเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปที่อันไหนสักอันอีกทีหนึ่งครับ มันจะมีคำสั่งด้านขวาล่างเด้งขึ้นมาก็คือให้เราทำการอัปเกรด ถ้าเกิดคิดว่าใช้แน่ๆก็อัปเกรดได้เลยนะครับ ถ้าอยากอัปเกรดไวๆกดปุ่ม level up ค้างไว้นะ เขาจะอัปเกรดเท่าที่อัปเกรดได้เลยอะและยังมีการอัปเกรดอาวุธอีกอันหนึงในระบบกระเป๋าของเรานะครับ เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วดูด้านซ้ายอ่ะมันจะมีพวกอาวุธอยู่ใช่ไหมเราลองคลิกเข้าไปสักอันหนึ่งอะครับแล้วดูด้านขวาล่าง นอกจากอัปเกรดแล้วก็จะมีคำสั่ง modify ด้วย modify เลยคือท่านผู้ชมจะต้องไปหาชิ้นส่วนมาติดตั้งให้กับอุปกรณ์นั่นเองครับ อันนี้ผมติดตั้งซอฟต์แวร์ไปแล้วนะครับทำให้มีความสามารถเพิ่มเติมเข้าไปอีกหนึ่งอย่าง และอีกอย่างหนึ่งที่ทำได้คือการย่อยปืนนั่นเองครับเผื่อเรามีปืนเยอะเกินไปแล้วเราไม่ได้ใช้ก็มาย่อยเพื่อเอาทรัพยากรได้ ส่วนการจัดทีมนะครับก็กลับไปที่ตัวละครอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ดูด้านขวาล่างจะมีคำสั่ง deploy ใช่ไหมครับท่านผู้ชมต้องเลือกสล็อตก่อนว่าจะเอาใครมาในตำแหน่งนี้นะครับผมก็เลือก สอง คนนี้แหละเนื่องจากว่าเป็นสีฟ้าทั้งคู่ไงสีฟ้าจะดีกว่าสีเขียวเนาะและเดี๋ยวผมเลเวลสิบสาม ผมจะปลดล็อกได้อีกช่องหนึ่งผมว่าจะเอาพี่กระทิงนี่แหละมาใส่ และเกมเนี้ยมันมีความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครอยู่ด้วยเอาเมาส์ไปชี้จะเห็นเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราเอา สาม คนนี้ลงด้วยกันก็จะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมนั่นเองครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะอยู่ด้านขวาบนครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้มาที่ settings อีกรอบหนึ่งนะครับเข้ามาจะเจอเรื่องของการปรับกราฟิกก่อนเลย ซึ่งผมปรับสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้ว แต่ว่าผมมีการลด frame rate ลงให้เหลือแค่ หกสิบ นะครับ อันนี้มัน unlimit ไง เครื่องผมไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมสไลด์ลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีให้เราปรับค่อนข้างละเอียดเลย ก็คือแบ่งตามประเภทตามหมวดเลยนะครับเราอยากจะปรับอะไรก็เอาได้เลยเต็มที่ ส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการเชื่อม ไอ ดี ครับ มันจะอยู่เมนูที่ สาม ด้านซ้ายนี่แหละนะครับ ผมก็ล็อกอินผ่านทาง Google ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองดูใครยังไม่ได้ล็อกอินมาบริเวณนี้แล้วก็กดล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็น item code นะครับ ใครมีก็สามารถที่จะมากรอกได้เลยบริเวณนี้นะครับ อย่าลืมแวะเวียนมาแบ่งปันกันด้วยนะ และอันสุดท้ายนะครับก็คือการเปลี่ยนภาษานั่นเองนะครับ เกมนี้ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ แต่เห็นเขาว่าเดี๋ยวภาษาไทยจะตามมาเร็วๆนี้นะ ก็โปรดอดใจรออีกนิดนึงกันละกันเนาะ ส่วนใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเวอร์ชัน พี ซี จะตามมาเร็วๆนี้นะครับผม ตอนนี้เล่นกันใน iOS กับ Android ไปก่อนนะครับ